ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ หนิงเปิดใจหลังสามีถูกแซนฟ้องหมิ่น ปัดจิน ชี้เป้าทัวร์ลั่น ทัวร์ลงแซนอยู่แล้ว หนิงปณิตาเปิดใจหลังจินสามีถูกแซนฟ้องหมิ่นประมาท เรียกค่าเสียหาย เจ็ดถึงแปด หลัก ปัดสามีชี้เป้าทัวร์ลง ลั่น ทัวร์ลงแซนอยู่แล้ว รอทนายตั้มมาเคลียร์ นักแสดงผู้จัดละครหนิงปณิตาเปิดใจ หลังสามีจินจรินธรรมวัฒนะ ถูกแซนวิสาพัฒน์แจ้งความดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาท โดยการโฆษณา เรียกค่าเสียหาย เจ็ดถึงแปด หลัก หลังเข้าไปคอมเมนต์ใต้ภาพที่หนิงโพสต์ถึงแซนกติก อ้างทำให้เกิดความเสียหาย ชี้เป้าให้ทัวร์มาลง และเปรยว่าฟ้องเพราะความสะใจ งานนี้หนิงเปิดเผยถึงประเด็นนี้ในรายการคุยแซ่บโชว์ ออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด หลังจากโพสต์ภาพแซนกติก สามีเข้าไปคอมเมนต์ หนิงบอกว่าเขาก็ไม่ได้ด่าใครนะ แซนไม่พอใจแจ้งความจินหมิ่นประมาท โดยการโฆษณาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพื่อความสะใจ ค่าตัว เจ็ดถึงแปด หลัก หนิงบอกว่าตามโซเชียลอยู่ประมาณนึง ไม่ได้ตามเยอะเพราะติดงานละครอยู่เหมือนกัน รู้สึกเหมือนคนไทยทั่วประเทศแหละ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ด้วย ไม่ต้องห่วงเลย คืออย่างที่หนิงโพสต์ไป พี่ๆนักข่าวเพื่อนๆทุกคนตกใจโทรมาถามกัน แต่หนิงเองดันไม่ได้รับโทรศัพท์ ยืนยันไม่ได้หนีใคร แต่ละครเร่งจะออกอากาศ คนนั้นคนนี้ติดโควิด ผู้กำกับติดโควิด หนิงก็ลงไปอยู่ในตำแหน่งนั้น งานมันเร่งมาก ไม่ได้หนีไปไหน ไม่ได้มีความกังวลใจอะไร เขาบอกว่าการโพสต์ของจินทำให้ทัวร์ไปลงที่เขารู้สึกอย่างไรบ้าง หนิงบอกว่าจริงๆแล้ว ทัวร์ก็ลงอยู่แล้วหรือเปล่า ไม่ได้เกี่ยวกับจิน สำหรับตัวหนิงเอง ไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้เกี่ยวกับจิน และไม่ได้ว่าใคร เขาก็พูดของเขาลอยๆ ดำเนินการยังไงต่อ หนิงบอกว่าจินได้แต่งตั้งทนายตั้มแล้ว รอทนายตั้มกลับมาจากฝรั่งเศสก่อน ก็ประมาณหลังจากวันที่สี่ หลังจากนี้ก็ไปถามทนายตั้มเอา จากที่สัมภาษณ์แซนฝากหลายอย่างเลย อยากบอกอะไรไหม ถ้าเขาดูอยู่ หนิงตอบว่าเดี๋ยวรอทนายตั้มน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด แต่อย่าไปตีความว่าหนิงไม่กล้าพูดอะไรนะ เวลาทำอะไรหนิงจะไม่ทำเพื่อความสะใจ ทำอะไรต้องทำเพื่อส่วนรวม เพื่อน้องที่หนิงรัก และเป็นน้องที่หนิงเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศรักเขา และทุกคนอยากได้ความจริง ก็รอทนายตั้ม คุยกับทนายแนะนำอะไรบ้าง หนิงบอกว่าทุกอย่างมันอยู่ในกระดาษ ยังไม่ได้เป็นคดีความที่ใช้คำว่าสำนวน เอาว่ารอทนายตั้ม รอนิดนึง ค่าตัวที่เขาเรียกไม่ถูก เจ็ดถึงแปด หลักเลย หนิงตอบว่าเขาเป็นคนมีชื่อเสียงคนหนึ่ง เป็นคนที่สังคมรู้จัก เขาว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นแหละ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ